อยากเก่งภาษาอังกฤษท่องศัพท์แล้วจำไม่ได้ แต่รู้ไหมคะ มีเทคนิคง่ายมากจำแค่คำเดียวรู้ศัพท์เพิ่มขึ้นอีกเป็น 10 คำ พี่ยูริจะมาพูดถึงเรื่องของ 5 รากศัพท์ รู้ปุ๊บเก่งปั๊บนะคะ ในแบบฉบับของ One Page จดจำเข้าใจในหน้าเดียว โอเค เริ่มต้นกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นพี่ยูริขออนุญาตอธิบายถึงคำว่า รากศัพท์ก่อน รากศัพท์เนี่ยก็คือบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ประกอบขึ้นมาเป็นคำศัพท์แต่ละคำ คำแต่ละคำเนี่ยบางทีมีการแชร์รากศัพท์กัน เราไม่ต้องรู้หมดก็ได้นะคะน้องคะ รู้แค่คำเดียว แต่ถ้ารู้รากศัพท์ปุ๊บมันแตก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 ออกไปเหมือนกับแขนงของต้นไม้ทันทีเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่รากศัพท์ตัวแรกค่ะ นั่นคือคำว่า dict นะคะ แปลว่า กล่าว พูด บอก มาดูกันดีกว่าว่าคำศัพท์ที่เราเจอเนี่ย ที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นระดับของประถม มัธยม มหาวิทยาลัย หรือว่าเรียนต่อต่างประเทศคำว่า dict มันจะไปรวมอยู่กับคำไหนบ้าง เริ่มต้นจากคำแรกค่ะ นั่นคือคำว่า predict อุ๊ย เมื่อสักครู่พี่พูดไปแล้วว่า preview คือดูก่อนบอกก่อน ถูกไหม prefix คือวางไว้ข้างหน้า แล้ว predict พูดก่อน รู้เลย เดาได้เลย คาดการณ์ได้เลยทำนายได้เลยนะคะว่า predict พูดก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แปลว่าทำนาย very easy look เห็นไหม ไม่ยากเลยนะคะ รู้หนึ่งคำเลย ต่อไปมีคำว่า contradict โห แปลว่าอะไรพี่ contradict นะคะคำว่า contra แปลว่าขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันนะคะ contradict ตรงนี้แปลว่าการที่ก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ ก็ไม่ชอบอ่ะ คัดค้านหรือว่าโต้แย้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า interdict inter inter แปลว่าระหว่าง international ระหว่างประเทศ เห็นปะ international ระหว่างประเทศ ตรงนี้ interdict ก็คือแปลว่าเข้ามากั้นกลาง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> หยุดก่อนนะ แปลว่าห้ามนั่นเองค่ะ พูดระหว่างคนสองคนหยุด หยุด ห้าม interdict นั่นเองนะคะ โอเค dict ผ่านไปแล้วนะคะ พูดเสร็จปุ๊บ เราไปเดินกันดีกว่า graze graze นะคะคำนี้แปลว่า เดินไปก้าวไปตึมดึมดึมนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง จะบอกว่าคำว่า graze นะคะ จะอยู่ในคำศัพท์ที่เรียกว่าระดับอะไรคะ B1 B2 ก็คือประมาณนี้เลยคำศัพท์ graze ก็จะอยู่ประมาณ B1 B2 C1 อะไรประมาณนี้นะคะ มาเช็คกันดีกว่า ว่าเรารู้กันหรือเปล่า รากศัพท์คำนี้ผสมแล้วมันจะแปลว่าอะไรค่ะ เริ่มต้นที่คำแรกนะคะคำว่า progress โอ้โห คำนี้คนไหนก็ทับศัพท์เหมือนกันนะ เช่นงานอะ progress ไปถึงไหนแล้ว progress คำนี้แปลว่า pro ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะ ไปนู่นนะคะ progress แปลว่าก้าวหน้าค่ะ ก้าวหน้าเป็น verb ก็ได้ เป็นคำนามก็ดีนะคะ progress นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อ pro ไปข้างหน้าแล้ว อ้าว แล้วคำว่า re re คำนี้เป็นคำที่เจอบ่อยมาก prefix คำนี้ re แปลว่าอีกรอบหนึ่ง re อีกรอบหนึ่ง rewind ย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่ง rewind ถูกไหมคะ re rethink คิดอีกรอบหนึ่ง regress คือการที่เดินย้อนกลับมา แปลว่า ถอยหลัง อะไรที่มัน regress แปลว่าจากการที่มันพัฒนาไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ก้าวไปข้างหน้านะ มันก้าวถอยมาก็แปลว่าไม่ดีนั่นเองค่ะ มีการก้าวถอยหลังไม่ก้าวหน้า โอเค ต่อไปนะคะคำว่า digress digress คำนี้เป็นคำที่อาจารย์ก็จะเป็นบ่อยเหมือนกัน ก็คือการพูดพูดเสร็จปุ๊บ ไปพูดเรื่องอื่น บางครั้งแบบสอนสอนอยู่ปุ๊บอุ๊ย อันนี้น่าสนใจ ก็ digress ไปเลย di d d ไม่ตรงๆ หายไป หายไป ไปเฉียง ไปเฉียง digress แปลว่าการที่เราพูดนอกเรื่องนั่นเองค่ะ พูดนอกเรื่องหรือว่าพูดอีกประเด็นหนึ่ง digress นั่นเองค่ะ หรือแบบ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคสองรากศัพท์ไปแล้ว เราไปดูตัวที่ 3 กันดีกว่า number three นั่นคือคำว่า port รากศัพท์แปลว่าขนส่ง หรือว่านำไป โอเคไหมคะ ดังนั้น เอามา เอาเข้ามาคือ in ถูกไหม in เข้ามาแต่ว่าบางครั้ง in เนี่ยนะ prefix มันใช้คำว่า im ก็ได้นะคะ import import สินค้า import มาจากต่างประเทศ import คือการที่นำเข้ามา in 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 import นั่นเองค่ะ ต่อไป export x out exit ทางออก x out นะคะ export แปลว่าส่งออกนั่นเองค่ะ เช่นสินค้าส่งออกของประเทศไทยคือข้าวอะไรแบบนี้นะคะคือ export ต่อไปนะคะคำว่า deport นะคะทำไม่ดีต้องโดน deport d แปลว่า down ทุกคน d แปลว่า down d แปลว่าไม่ดีอ่ะ d แปลว่าไม่ดี ดังนั้น deport คือเอามันออกไปเลยค่ะ เอามันขึ้นเรือปรึ๊ดออกไป ขนส่งออกไปนอกประเทศ deport แปลว่าในประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปรากศัพท์ตัวที่ 4คำว่า scribe scribe คำนี้เจอบ่อยมากนะคะ เริ่มต้นจากคำแรกเลย เดี๋ยวพี่จะ describe ให้ฟัง oops describe แปลว่าอะไรคะ d แล้วก็ scribe ก็คือการที่เราบรรยายออกมา พูดออกมา describe คือบรรยาย ต่อไปนะคะคำว่า inscribe in เข้ามา scribe เขียนแปลว่าจารึกลงไป คิดถึงการจารึกลงไปในหลักจารึก inscribe ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ inscribe นั่นเองค่ะ โอเคนะคะคำต่อไปคำนี้นะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปบอกว่าใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ หรือว่าเอาเป็นว่า ต้อง แบบไปหาหมออะไรแบบนี้จะเจอคำนี้บ่อยมากเลยนะคะคำว่า prescribe คำว่า pre แปลว่าก่อน scribe คือเขียน เขียนก่อน แปลว่าอะไรอะพี่ แปลว่าเขียนใบสั่งยาแหละ เออ ตรงนี้มีที่มานะคะน้องคะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะคะอ๋อไม่ได้ digress นะ ไม่ได้พูดนอกเรื่องนะ แต่เป็นเรื่องจริงๆค่ะน้องคะ จะบอกว่าพี่ริไปเรียนที่เยอรมันมาใช่ไหมเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราไปหาคุณหมอ คุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้ไปง่ายๆนะทำนัด โอ้โหกว่าจะได้ไปไม่ได้เดินดุ่มๆเข้าไปเหมือนบ้านเรา ไปเสร็จปุ๊บ คุณหมอจะ prescribe เขียนให้เราก่อนแล้วยื่นใบให้เรามาใบหนึ่ง จากนั้นเอาใบที่มันเขียนก่อนเนี่ยเดินดุ่ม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 ไปหา pharmacy ที่ pharmacy เลยนะคะ เข้าไปที่ pharmacy เลย ก็คือที่เขาบอกว่าจ่ายยาให้เราถูกไหมคะ แล้วเขาถึงจะจ่ายยาตามใบที่เขา prescribe มาให้ ก็คือคุณหมอต้องเขียนก่อน เราถึงได้รับยา เราซื้อยาเองไม่ได้ ซื้อได้บางอย่างแหละ แต่ปกติแล้วไม่ได้ซื้อได้แบบเยอะเท่าที่เมืองไทย คุณหมอต้องเขียนก่อน ดังนั้น prescribe นะคะ แปลว่าเขียนใบสั่งยา เออ แล้วเรื่องให้ฟังด้วยนะ จะได้จำแม่นติดหัวเลยนะคะ ต่อไป spect คำนี้คำว่า spect คือมอง inspect ค่ะ เวลามีเรื่องอะไรไม่ดีใช่ปะตำรวจมาเลย เดินเข้าไปในบ้าน in ปุ๊บแล้วมองปรื๊ด inspect นะคะ แปลว่า ถูกต้องค่ะ การตรวจสอบ การเข้าไปดู inspector inspector คือคนที่เข้ามาตรวจสอบ เข้ามาดูนั่นเองค่ะ เจ้าหน้าที่นั่นเอง ต่อไปนะคะคำว่า expect นะคะ ตรงนี้ s ไม่ใส่เพราะมันจะไปซ้ำกับตัว x นะคะเขาเลยตัด s ทิ้งไป expect ตรงนี้ out x คือออก spect คือดู spect คือดู ดังนั้นมองออกไปข้างนอก มองออกไปข้างนอก มองไปยังอนาคตของเราแปลว่า ดังนั้น expect ตรงนี้แปลว่า คาดหวังนั่นเอง มองไปอนาคต ฉันอยากได้อะไร ต้อง work toward it ทำให้มันได้อย่างนั้น expect ได้นะคะ ต่อไป respect respect ตรงนี้ชัดเจนนะคะ เป็นสิ่งที่เราควรมีแปลว่าเคารพ respect นะคะ จะเป็น verb ก็ได้เคารพ เป็นคำนาม ความเคารพ pay respect ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ และนี่คือ 5 รากศัพท์ รู้ปุ๊บ เก่งปั๊บเลยค่ะ เออ ตรงนี้นะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบไปกัน 5 รากศัพท์นะคะคำแรกคำว่า dict เปิด dict เปิด dict เปิด dict คืออะไรคะ ถูกต้องพูดบอกนะคะ ต่อไป gress แปลว่าเดินไปก้าวไป port ขนส่งนำไป scribe นะคะ เขียนนั่นเองค่ะ ต่อไป spect นะคะ แปลว่ามอง spec หรือ pec เฉยๆ แปลว่ามองนั่นเองค่ะ นะคะ และตรงนี้ทวนอีกหนึ่งรอบคำศัพท์ต่างๆ พวก dict ที่แปลว่ากล่าวพูดด้วยนะ ที่เจอบ่อยเช่นคำว่า predict คืออะไรนะ คืออะไรนะ ถูกต้องทำนาย ถูกไหม Contradict contra ไม่ลงรอยกันแปลว่าขัดแย้งนะคะ การค้าน interdict คือเข้าไปห้าม เธอหยุดก่อนหยุดก่อน ห้ามนั่นเอง inter ระหว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดินไปก้าวไป gress นะคะ มีคำว่า progress คือก้าวหน้า regress คือถอยหลัง digress แปลว่าอะไร ถูกต้องค่ะ แปลว่าการที่พูดนอกเรื่องไม่อยู่ในประเด็นนะคะ ต่อไปคำว่า port ขนส่งนำไป im เข้ามา import คือรับเข้ามาคือนำเข้ามา export คือขนส่งออกนะคะ แล้วก็ deport คือเอาไปเลยจ้าลงปุ๊บใส่ปรึ๊ดออกไปเลย คือการเนรเทศนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ scribe คือเขียน describe ก็คือการที่เขียนออกมา พูดออกมา บรรยายออกมานะคะคำว่า inscribe คือจารึก in ลงไป prescribe ที่พี่ยูริเล่าให้ฟังแปลว่าการที่เขียนใบสั่งยานี่ค่ะ โอเคนะ จากนั้น spect คือมอง inspect เข้ามาตรวจสอบตรวจดูดูคดีสิ ดูเรื่องราวสิคะว่ามันเป็นยังไง inspect แปลว่า ถูกต้องค่ะ การตรวจสอบตรวจดูนะคะ expect คือมองไป x มองไปข้างนอก แปลว่าการที่ถูกต้องคาดการณ์นะคะ สุดท้าย respect แปลว่าอะไร แปลว่าโอ้เคารพนั่นเองค่ะ นี่เลยง่ายๆเห็นไหมแทบไม่ต้องจำรู้ปุ๊บเก่งปั๊บทันทีนะคะ แต่อย่าลืมใจเย็นๆ หลายคนรู้ว่าหนูก็ท่องจับได้อะพี่ แต่มีเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนจะไปเรียนเรื่องของรากศัพท์ สรุปให้แล้วนะ นั่นคือเวลาท่องนะคะ อย่าท่องแค่ suffix อย่างเดียว กรุณาท่อง prefix ด้วย เหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยถูกปะ re กับ spec inter กับคำว่าอะไรคะคำว่า dict contra คำว่า dict ต้องท่องสองอย่างจะได้เก่งแบบคูณ2ไม่งั้นเราจะแบบแปลได้ไม่เยอะ ท่องทั้ง prefix and suffix นะคะ จากนั้นฝึกท่องวันละกี่คำดีครับพี่ แนะนำ5ถึง10 คำ maximum อย่าเกิน 10 คำ 10 คำนี่คือมันจะเกินพลังก้านสมองเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบ คือเอาไปว่าเบาๆก่อนเลยกัน 5 คำถึง 10 คำ ใครอึดหน่อยก็ 10 ใครเบาๆก็ 5 นะคะ โอเค and then จำไว้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ตายตัว 100%มันไม่ได้เหมือนเลข ไม่ได้เหมือนวิชาทางด้านแบบเวลาคำนวณเสร็จปุ๊บมันจะมีสูตรแบบเป๊ะๆเลย ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องของภาษา เป็นเรื่องที่มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา บางครั้งภาษานี้เคยใช้สมัยก่อน ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว บางครั้งพูดแบบนี้แต่ไม่ได้แปลแบบนี้ ภาษาดิ้นได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวถึงขั้นพี่อย่างนั้นไม่ต้องไปจำกฎดีกว่าจำไปก่อนก็ได้ แต่ให้มีความ flexibility หรือมีความเขาเรียกว่ายืดหยุ่นไว้นะคะ ที่พี่จะบอกเนี่ยเพราะเคยมีเด็กมาถามพี่ว่าพี่เคยสอบไป spect แปลว่ามอง circum แปลว่า circle แปลว่าหมุนหมุนวนวนแล้ว circumspect มันไม่ได้แปลว่ามองข้างๆเหรอพี่ มองเป็นกลมๆไงพี่ ก็พี่สอนผม ใจเย็นๆนะคะน้องคะ circumspect คำนี้นะคะ มันจะแปลคล้ายคลึงกันแต่มันไม่ได้แปลว่ามองรอบนะ แปลว่า ระมัดระวัง แล้วตัวของมันก็เป็น adjective ไม่ใช่ verb circumspect แปลว่าคนที่มองรอบก็จริงแต่เวลามันแปลเนี่ยคือคนที่ careful มีความระมัดระวังนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ต้องอาศัยการใช้ อาศัยการพูด แล้วก็อาศัยการที่เราดูข้อยกเว้นด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกวิธีการที่เราจะฝึกเนี่ย ให้จดใส่สมุดออกมานะคะ แล้วก็ไม่ใช่จดแค่คำนะ แนะนำต้องมากับตัวอย่างนะคะ จะบอกเลยว่าการเรียนศัพท์ดีที่สุดนะคะ คือจดทั้งตัวของศัพท์คำอ่านคำแปล and example ตัวอย่างการใช้ด้วยนะคะ จากนั้นอย่าลืมฝึกขีดเส้นใต้รากศัพท์จากบทความที่อ่าน บางคนนะคะไม่อยากจดแต่ว่าอยากอ่านเอาได้เหมือนกัน แล้วดีด้วยนะ ไม่ต้องไปหาจด เอาเปิดบทความอยากอ่านเรื่องนี้หรอ อ่านปุ๊บ อุ๊ย พี่เจอ respect ขีด re ขีด spect อุ๊ย พี่เจอคำว่า interdict ขีด inter ขีด dict อะไรแบบนี้ก็ถือเป็นการฝึกที่ดีมากๆเหมือนกันนะคะ และนี่คือ one page ในเรื่องของ 5 รากศัพท์นะคะ รู้ปุ๊บ เก่งปั๊บที่พี่ยุรินำมาบอกทุกคนในวันนี้นั่นเองค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ หวังว่าจะเป็นการจุดประกายจุดไฟเพิ่มความฝัน เพิ่มความหวังให้ทุกคนนะคะว่า ภาษาอังกฤษไม่ยากเลย รู้แค่นี้ก็ทำได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่วันนี้มาดู ถ้าชอบเรื่องคำศัพท์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ and กด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญอยากจะดูเรื่องไหนอีก อยากได้grammar พี่ อยากได้การเขียนพี่ อยากได้คำศัพท์ที่เอาไปใช้คุยกับเพื่อนฝรั่ง please comment down below รบกวนใช้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วพี่ยุริอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะนำไปทำเป็นเนื้อเรื่อง one page จดจำเข้าใจในหน้าเดียวให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ ทุกคนคะ ไว้เจอกัน bye.